สาวโถน้อดด <c oughs> นผู้ดเดียวเลยเอาใส่บาตรสาวจังนอนนำเอาไปสาวจังนอนนำไม่เป็นผู้ชายเออจะเป็นผู้ชายจะเป็นคู่กอด <c oughs> สาวโถตอนนุ่มอุดร่อนมากเจ้าเอาน้ำมาหนี้บให้ให้ดื่มนะ <c oughs> น้ำมาหนี้เนาะเราดื่มบ่เราบอกว่าอาบน้ำวนทุชิ้นเอออาบน้ำบนทุ่งชิ้นอาบเวลาอาบเวลาอาบนี่แกเสื้อผ้าเลยแต่น้ำเต้าคือบอกไปห้าบสาทโถไม่ใช่น้ำเต้าไม่ใช่น้ำเต้าเจ้าเนาะอยู่เพื่อนเจ้ามีเนาะนน้ำเต้าหลายเนาะ ยังมีคนอาบน้ำอยู่นี่ครับทุกคนถ้ามีผู้ทา่าเพิ่นอาบน้ำเทาต้องถอยก้อนเดีๆทางนั้นนะเอาเอาเอาเท่าผู้ดใดมกักสาวลาวสุบผ้ามังกรต้องขยันหาบน้ำเป็น <c oughs> ตักน้ำเป็นนะทุกคน <c oughs> ท่านท้ายสบายดีทุกคนสบายดีกับบรรยากาศยามแร่งๆนะ สำหรับวิดีโอนี้เข้าอยู่ที่บ้านแกงอระล่องคนบ้านแกงอล่องก็เป็นบ้านหนึ่งที่ขึ้นกับเมืองนอกแขตงสวประเทศนะทุกคนนะกพาทุกคนมาตามติดวิถีชีวิตของชาวธูข์กับาทุกคนกับบุ้งหัวน้องพี่ชิยูเพื่อนลือบอรรยากาศน้ำแร่เดี๋ยวห่อเสิ้อผ้าทุกคนมาเบิ้งวิถีชีวิตของน้องกับบุ้งหัวน้องไปให้ไปชวนหรือบอมาเลยทุกคนสบายดีชาวธูขสบายดีชิไปชนะโอ้พอดีเลยทุกคนน้องชิไปตักน้ำไอไปน้ำได้บอไปตักน้ำน้ำชาวธู มีบ่อกไลา่บ่อคกคเจ้ากระทุกเจ้าเนี่ยมีบอให้อาไอห้า,หา,หามทำกระไรเซิงไอนหนึ่งอาม,มาชีชีลิศนายชีห้ามโอ้โหได้เรากไร็ได้หล <c oughs> ังจากน้องดึงเขาเปล่าไข่สำเร็จน้องการซีไปตักนำ้ำไปทุกคนเมื่อที่เราไปชีชีลิศส,ส,สาวลาวโสวดบอลาวเวลาน้องไปตักนำ้ำน้องก็คือเปลี่ยนชินนี่ได้นุ่งชงโไดายคนยางบโได้ยด้ยทันท่าทันท่าไปอยู่บ้านอื่น,นี่น้องนุ่งชีนเมื่อกี้ก็คือเป็นภาษาสดเลยเนาะเป็นเมียเขาแหละ ะบริวารน้ำห้าวทางหน้าเลยนะเอ๊ะทางท่าอยู่บ้านอื่นนี่ขนุมซีเป็นนีกกลับมาเป็นผู้สาวโสดเนาะอยู่บ้านห้าคือยังยังเป็นผู้สาวโสดโอ้อันนี้แหละทุกคนานุ่งซีนนี่ก็คือต้องมีผัวอะไรเด้อพี่น้องโอ้โหคือเอาลายใส่กระถี่เจ้าิพ่อยู่บนห้ามมาหนี่งมีมีตันเพ่ยให้บ้าบุตราห้ามนำเด้อ น้ำมันเบิดเลน้ำเบิดไรอ้ถูกใจผู้บ่าวมากเมื่อคืนนี้น้ำจังเบิดหลายมุม้ยผู้บ่าวแต่ว่ากินเองกนองินแนองสังชุดช,ชุดชุเาวไว้อยู่ในกระตุกประมาณประมาณจัมื้อนาะทียมบิเบิดก็ต้องทอกทิ้งบ่โอ้ยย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 ทเยเนยยเยยายนยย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 นเยยย้ายยยวยย้านยยยย้ยเยย่ยยยย้่่ น้ำล้างทุยเอาอยู่ใช้เออตาหมูลายเลยทุกคนจุดบดมาบานนี้ทุกคนอันนี้จะเป็นเส้นทางไปถูกตักบนเข้าบนท่าไอไปตอนนั้นบ่โอ้หมามันไม่เคยเห็นเลยทคนเลยมันถ้งเจ้างามดิ มีเชียงตูมีงานดองบ่อสเชีงโจมาแต่บ้านไหนเนาะบ้านเจาเองบ้านเจ้าเองบ่รอปลาอีเมียเพือนเลี้ยงงัวคักเนาะมาเอาใบใบตามฝ่าตามดองแล้วตามมักเกือจะมีเฮือนนิสารได้อ้าวสันเส้นโน่เลยเส้นทางโอ้ยอจากินมะแตงเด้เพ่งคนจะปลูกมะแตงอยู่หานไดทรงหน่วย บ่มี้่ะไอเอ็นพุ่นไม่เท่าผุนจับจับมือแตงสมนุยชาวไพ่เลยวันนี้กะคลิปนี้เรากำลังจะต่อเลยทุกคนถ่ายเบ็ดยาวๆเลยวิธีชีวิตชาวไรเบ็ดใดที่น้องนี่แหละคนเด็เออแบบวิธีชีวิตมันเดิมมันเดิมเลยแบบโบราณแบบลูชีวิตตามไปใช้น้ำเต้าคือบ่อไปห้าบชาวโทไม่ใช้น้ำเต้าไม่ใช้น้ำเต้าเจ้าเนาะอยู่เพื่อนเจ้ามีเนาะน้ำเต้าหลายเนาะมีแต่หาบก็ได้ใช้ ยามตกโอ้ะหยัด oh มัง oh น้ำเตาชาวบ้านมาลลายคนเลยยันแงนี่เป็นสาถุยอาบน้ำไม่ไปอาบน้ำไปตักน้ำเลยหน้อาบน้ำกระด่ายด้ทุกคนพูดทางนั้นห้ามน้ำเตาทุกคนสาโน่น้ำเตาเนาะสนยเนาะโอ้ชวนพักนี่ขากลินักางมังน้ำเตาหญ่ ชาวบ้านยังอาบน้ำอยู่นี่บ่อโถยังมีคนอาบน้ำอยู่นี่กุบจักทุกคนถ้ามีผู้ท้าวคนอาบน้ำเราต้องถอยก้อนเด็ๆทางนั้นอเอา สมมติว่าต้องไปหยุดก่อนเนาะคันหอดชุดน้ำนี่เห็นสาบายอาบน้ำน้องต้องหยุดก่อนบ่ะเพราะว่าเฮาย,ยังรอทาคิ้วบ่แล้วเนาะคิ้วใครคิ้วมนันโอ้เอ,าอ้าคิ้วผัวกับคือเมียต่างกัน <laughs> ตอนนี้ก็คือสะโทากะยู่จุดนี้ก่อนจะคนเพราะวาาา่าสบายอาบน้ำยังทานน่าเรือเลยสบายมาละลายใคนยังมึงเลงเช็ดได้บหมือนทาคิวา้วเฮาห่าเขาอาบน้ำแล้ว ปุาชานก็เวลาเขาตั้งน้ำมันทีดอนเที่ยวกับตุกเจ้าโน้ก <c ười> ันสมมุติว่าชาวบ้านอาบน้ำแรกก็คือชาวบ้านเอิ้นว่าให้เจ้าลงบ่โอ้ปุชาก็อาบน้ำได้บ่จุดนี้วะเนาะได้กับกลาง,งคืนกลางคืนเนาะหระือเสกเกช้งงา,ากับกลางคืนโอ<ม>้คันตอนนี้เวลาห้าโมงแรกหกโมงแรกก็คือมีแต่ผู้ชายมีแต่ผู้หญิงผู้ชายก็คือจิตโมงเป็ดโมงโอ้กันตอนเช้าเนี่ยประมาณจะมองนอนไปตักน้ำ โอ้ต้องถือพี่สายพี่พ่อโอ้เวลาน้องไปตักน้ำเนี่ยน้องน้องน้องเคยเจอบ่โจรอยู่กลางทางหรือบ่พี่ไม่ได้เจอเลยบ่อ๋อไม่ได้สอบ้านไปตักน้ำเนาะอ๋อแสดงว่าบนบานเขาดมซึมบูนอยู่เนาะโอ้ทุกคนเอาตอนนี้ยังเอาทาคิวก่อนชาวบ้านอาบน้ำเบิงขึ้นึ้นี่แหละโอ้ละลายคนเดอลยกับการนี่เ้นี่ว่ามุดโลมุดโลมุดโลมุไปบ้านหยังเนาะ มีย้ำมุลหลุดนะมุลหลุดไปบ่าย nhá ฮะอาบน้าำหมดองชิ้นอาบเวลาอาบเวลาอาบนี่แกเสื้อผ้าเลยเวลาไล่คนนี่ขาเจ้าก็ต้องแกมัดบ่กเลยบอกที่ใดแต่บุคคล <c oughs> บอก <c oughs> จูผู้ชายมาอาบน้ำมาแหลกเจ้ากว่าชาวโทมาชอบมึงกับพญาเพื่อก็ชอบมึงกว่าเจ้าจงหูเซาบานมาอีกทางนั้นอันนี้ก็เป็นเส้นทางบางขเจ้าจากคนเห็นปะ ใช่จิม like ีผ uh, uh, okay. ูมาบรา่มีคนมานะเด็กน้อยเขาพดกพักนั่นจะพาไปเจ้าสิไปก้อนบอกมึงเขาอาบน้ำอยู่คนละทุกคนชาวบ้านยังอาบน้ำอยู่ขัดเจ้าหาบปุ๋ยให้เบาปตาหาเดลเมือนเดิมเช่าโทเจ้าเนี่ยโจ๊กป้าโจ๊กป้าให้ยัง

ห้องไปเท่ากันมาได้เนาะใบห้องห้องเอื้อยจากถึงเนาะโอ้บ้าไปตาห้องไปเท่ามาได้เลยบาหนักบาเจ้าน้าผ้าถังฉี่ระดับฉี่10ลิตรทุกคนนี่คือฉี่หนักเจ้านี่ผู้ห้ามผู้ใครได้ทุกคนผู้ห้ามถังฉี่นี่ผู้พิลึกไม่ยอมเลยคอยสาวบ้านมาละลายคนเลยที่น้องมาอาบน้ำตักน้ำมาหนี้บรรยากาศยามก่อนแล่ง ไอ้คนเลยพี่น้องไอ้ยอมรักนะครับน้ำในช้นเก่าตลอดเนาะยำฝนก็ชั้นนี้ยำแล้งก็ชั้นนี้นเนาะโม่แห้งแต่ว่าน้ำเป็นน้ำที่ว่าคักเลยทุกคนเลยน้ำจุ่นี่โครงการประกวดให้เราบอกได้มาทานบอกม่มีสันทีนี่เลย ไม่ได้สารใจนี่จะยุนน่น้ำชาวโถ่ฉันที่มีแล้วน้ำมาทุกไงนะชาโทษทุกไงนะทักแล้วไหวเนาะเราลุ้นเด็ดเลย

<c oughs> สะบ้านมาหลายเนาะวันนี้เนาะเบ่งทุกคนสะบ้านไปอาบน้ำ่นานมึงแรงอู้คนหลายเลยพี่น้องเลยโอ้ยินมาเลยให้กำลังใจเด้ โตอนนุ่มอุดรมากเดยเจ้าเอาน้ำมันนี่บอกให้ดื่มนะน้ำมันนี่เนาะเราดื่มบ่เราบอกล้าเจ้าวอานั่นแต่ก็ตอนก่อนี๋ยเจ้าว่าว่าคันผู้ใดมากเจ้าต้องกินน้ำนี่ให้ได้ไอเห็นเรากินได้เจ้าชิเกงหัวเดี๋ยได้เรากินได้เหมือนอะไรเจะไปเบิ่งคลิปวิดีโอย้อนหลังเด้อเบาหน่อยน่าบ่ฮะเนียบบ่น้อง นักบราชญ์ทนักเนาะชาวโคตรเจ้าทีเลือกไฟบันให้ช่วยเจ้าให้ผู้ใดช่วยนักช่วยบ่มาให้อาัช่วยได้บ่ได้บ่เนาะบ่าให้ให้ป้าปุตตาหรือให้ให้จะใช้ผู้ใดคันถ่าช่วยเจ้า เอามาทุกคนเดี๋ยวบำตากรนชิ่งอยน้องก่อนประมาณประมาณสิบสิบห้าเมตรเด้อยวชิ่งอยเจ้าเด้อสะเทิลมา้เอาเทือเลยประมาณจี่โลสามสิบแปดกิโลนี่น่ะเดี๋ยวไปไกลๆดีกว่ามีกำลังใจเออบ่ำตาทีมห้ามน้ำนะเจ้าเชียร์ตัวนี้เตะมาเลยขู่เจ้าน่ะแสดงว่าถ้ามี้น่ากลัวเลยอ้ามี้น่ากลัวโอ้ อันนี้ประมาณประมาณห้าฮัลโล่ฮัโล่ประมาณจิมห้าแล้วทางนานะฮัลโลเสือกเนี่ยเจ็ดโลเป็นอะไรเฉาโถดีใจบ่ดีใจคันท้าบ่เคยถูกบ้ามาช่วยคันท้าบ่เคยห้าแบบนี้ก็คือบริหารเหยื่อเลยต้องพักก่อนแต่ปศาวเขาเจ้าเคยแล้วเจ้าย่างบ่เป็นมันกระตีงี้คู่นะตีงหลายเลยเออมระตีหมดแคว้งขนาดคอยเคยห้าบอยู่เวลาไปตักน้ำ โดยเพื่อนบูชาตักน้ำเคยช่วยหลายคนอยู่ทุกคนเ <มา S 1> หามาปูเป็นมันแคว้งม,มันตี๋งแต่ว่าบูตาได้เลื้ยงได้คู่บวกไวเลยได้เราเห็นเลยได้ปะ <c oughs> ได้เจ้าได้แล้วพลาดแล้วเจนะ้านะพลาดเนาะเอ้า <c oughs> ถ้าผูดด้ใดมรัสสาวลาวสุภังกรต้องขยันหามน้ำเป็นตักน้ำเป็นหนูทุกคนต้องไปเวลาไปเอวต้องออเอาเอป็ดหมี่ไดยนี่เจ้าเอาผัวเจ้าหามน้ำช่วยวันนี้เจ้าชิเเพงบ่ดจ้าโทงแพงเนาะ ชนไรน่ะเทวเครียดชนบทบ้านแถานี้เวลาเวลาอาพี่ถือว่าพลูพวเฮ็ดเวียกแบบนี้เนาะเอาอาเจ้าจะได้เพือเอาบ้าปูไตเด้ยไม่ใช่ชาวไทยแต่ตั้งน้ำบ่สบายดีป้าพี่หนึ่งเป็ู่ใหญ่เจ้าน่ะคู่ใหญ่นึ่งก็โตใหญ่ลูกชาวปอยู่เลยตั้งเองเนาะมาหนีเนาะเออลูกชาวผัวแล้วทุกคนเลยไปเขึอนผัวแล้วตั้งน้ำเองแล้วแาบนี้นะเอาไปไปไป ไหนไหนบ่บวุตายอมเลยยอมเลยบ่าวท่อื่นถามบ่าวอ๋อบ่บวุตายอมก่อนทุกคนยอมเลยบางบัวาวนี่คือคือบ่หนักเลยต้องต่อไปนะสบายสบายย่างนี่อยู่ช่วงนี้ได้แล้วคนนี้ขั้นเท่าหอบเล่นหอบเล่นบ่เม่นต์วะโมเมนตันเบาเลยทุกคนยังให้มันโทษใยประมาณสามสิบแปดกิโลนี่พี่เด็กหนัก อานน้ำแล้วอ่าอน้ำห้ามน้ำแล้วมือชงเอาถือแล้วสิไปแช่ต้อชาวโถปนี้อาบน้ำอาบน้ำเ้างสาวเจ้าว่าสิไปแก้เขียดอาบน้ำก่อนมึงเร่งมาเลยยันอาบน้ำบมดได้คิเราไปอาบก่อนคืนชอบมึงผู้เบาอาบน้ำแก้ชงคือเจ้าบ่าน่ะแต่กว่าเจ้าเคยชอบมึงกับจัดบุกเลยบุเคยชอบเพื่อนบุกชาโทกกูยู่ไก่จ้างน้ำและเติมเล่นทุกคน cho xưa cứ tung nhanh nhanh lấy sao thổ là cho bẹp sư cứ chắc sau đây cả <laughs> bố xe lốt <laughs> bố lốt tráng. thật cháu cho phải tăng nam của thổ hà bao bụt tá Lúc thổ hà khởi tội cái đây mình đi khoe cho phải tăng nam đơ, mà kê nam hay đây bao bùn tá chạy đi để hàm nám cho cháu đi cháu hà phú bao trăm nhạc đây thằng lò thằng chạy đi cứ bao tá đây อ่อนเพือนเลยเนาะหายใจช,าาชาา้าว่าช้าว่าเลยทุกคน <laughs> เลยกายอ่อนเพือนแอลกำลังอ่อนเลยเนี่เริ่มอ่อนแล้วถ้าโทถคิดในใจอยู่ว่าโอ้ยอย่าเอาลายนะค่อยเฮงหนักนี่เฮงมือนี่วะ <laughs> เอาเอาค่อยขึ้นนานๆเด้องานถานัดของเจ้าเนาะเคยเฮ็ดอยู่ตลอดบ่เป็นยังนกทุกคน <c oughs> <c oughs> นี่หน, <c oughs> นักหนังยังไหลอยู่ได้แถวโถ โอ้ถ้ามันมืดเลยนะเจ้าไปตักมืดเลยบ่ถ้ามืดเลยเจ้าไอชองเที่ยวเนาะโอ้ชามเที่ยวก็ไปชเที่ยวกรไปโอ้ถ้ามันน้ำเรามืดเราต้องไปเลยชามเที่ยวก็ไปแต่ทวดโพก็ทุกเราหลายเลยผู้นี่ความดูความมั่นของอันนี้ความดูของผู้ชาวเขตชนบททุกคนนี่เราไปตักเราจะเต็มมันนี่ไม่ให้ไม่ให้มีทุกเรื่งว่างเลยถ้ามันมืดแล้วก็มืดเลยนี่ก็เราต้องไปตักชองเที่ยวชามเที่ยวไปเลย พอสีหาบบา้าบาทเดียวก็บไหวได้นี่ไรเหนืหน่อยเนาะขันมีคูน่านา,นามาสดีเนาะคู่มาซอย <c oughs> ตอนนี้อยู่พอดีอวทั้งไอคุบ่าวก็บ่ได้บ่ได้ไปหาเลยช่วงนี้ไกลสีหอนานาว <c oughs> อันนี้ก็คือสาวโท <c oughs> ดน้องพอดีอวเลย <c oughs> เอาใส่บาสสาวจังนอนน้ำาสาวจังนอนนำ <c oughs> อ้ำเมันผู้ชายโอ้ยจะเป็นผู้ชายจะเป็นคู่กอดโอสาจังคือผู้หญิง ไปจะได้นอนนอนกับ้าจังบได้อุ่นบ่บารีอุ่นเฉยๆว่าจะได้พัวเนาะเอาบ่โอ้เรามีอายุมูนอนแต่ว่าเป็นผู้หญิงคือกันมันบ่อุ่นคือผู้ชายยืมบ่ยืมมาก็ได้จะคืนหนึ่งชฉลวคืนอยากมีแฟนคือเก่าบ่เอาแต่ก่อนอื่นนี่เจ้าต้องปูวพญาเจ้าให้ดีก่อนจะถูกจะมุว่ากข้นงนองอยากมีแฟนคือเก่าแม่ผู้ได้ซอยเวี้ยอีพอไอแม่ข้างนองเวลาน้องอาพัวคือชาวไทยดิ บะมีบ่บ่น้องเจ้ากันยังน้อยก็คือมีติจ๊อปพอดียวซอยเบี้ยอีทวอยเม่ปิ้งยังไอแห้งบุ่กคนระช่ายอยู่เลยทุกคนเลยถ้าไอแห้งก็คือน้องกินใบอ่าใบขี้หูด์มันเป็นใบขี้หูด์นังเลิศรากาใส่กับเกลือกินกับขิงมันดีกว่าเดี๋น้องเด้อมักหน้าก็ได้กินมังหน้าใช่น้ำอุ่นแล้วก็ใช่น้ำตาลแม่เอาทุกคน วันนี้กัอัปเดตวิทีชีวิตสาวโทคนงามไปตักน้ำเล็งข้าวเปล่าไฟวิธีชีวิตน้องกับแม่เลี้ยงงานแต่คนดำรงชีวิตเลยบานดอกบานนาบ้านเฮาแบบดําเดิมด,ดําเดิมทุกคนเลยหลังจากน้องตักน้ำแล้วน้องกัสิไปอาบน้่นเนาะ <c oughs> โอ้ยไม่ตีเฮาอย่างเดียวเลยทุกคนเลยอาบได้บ่อนาวเนี่ยนี่กัชาวโทอาบได้บ่อน้ำนะอาบได้เนาะ <c oughs> น้องเป็นไอจักมือแล้ว แต่จิบคอฮันเริ่มสะเทอเอากูออกโอ้โดนะแล้วเจ้ซองผิดป่าาำผิดเนาะสีหอดเดือน,น้ะสี่หอดเดือนแล้วโอ้จะได้อายขอกลับกันได้น้องเด้อโอ,โอกาสหน้ามีเวลาว่างกลับมาเยี่ยมมาย่ามกันใหม่เนาะได้บอได้ได้เอาเ้า <laughs> บายบาย FC ีนี่เด้อบายบายบายทางนึงเลย